วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gam Auii Channel วันนี้นะคะวันนี้นะคะ เราจะมาอยู่ในช่วงติ่งกันไหมนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องใหม่เพิ่งเดบิวต์สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็คือวง ไอลีวัน ค่ะ วง ไอลีวัน นะคะ จะมีสมาชิกทั้งหมด หก คนนั่นเอง ซึ่ง สี่ คนเนี่ยมันมาจากรายการ Girl Planet ไนน์ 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 นะคะ ประกอบไปด้วย คิชิดะ ฮายาเซะ แล้วก็ ช่วงชิง ช่วงชิงนะคะ หรือว่า Stage Name Lona นั่นเองนะคะ ยังไงถ้าอ่านชื่อผิดหรือว่าพูดชื่อผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือน้องใหม่มากๆจริงๆค่ะ แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นลียุนจีนะคะ ชื่อ Stage Name ก็คือจะเป็นเอล่านะคะ แล้วก็จะมีสมาชิก สองคนที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือจะมีเอลวานะคะ แล้วก็ นายูนะคะ วันนี้นะคะสาวๆ ไอรีวันก็เดบิวต์นะคะ ด้วยเพลง ที่มีชื่อว่า Love in Bloom นะคะยังไงก็ไปชมไปดูด้วยกันเลยค่ะ
따스한 햇살 같은 너의 미소 내 맘안 가득 설렘이 차오르고 Oh yeah 연두빛 바람이 간지럽히는 봄날 내 맘 콩콩콩 뛰는데 투명한 거울처럼 너의 마음을 비춰볼 수 있다면 조심스럽게 살금살금 다가가 전할래 이 맘을 너에게 그대랑 두번씩 떠올라 달콤한 파도가 밀려와 같은 맘의 크기였으면 사랑아 피어라 멀리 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 내게 퍼져라 Like fire 사랑아 피어라
มีจังหวะนี้นิดนึงด้วย
너무 나도 꿈 같은 건 마치 운명 같은 우리 사랑아 피어라 Like fire 사랑아 피어라 불타오르듯 사랑아 피어라 yeah, 여섯 빛깔의 꿈들을 내게 줄게. 가장 눈부신 하늘에 일렁이는 햇살 끌어모아 어디 있든지 널 비추게
หวานเนาะหวานหวาน
Promise. 그 향기 를 기억하는 바람이 맘을 콩콩콩 흔들어 더 미 치게 그리고 그런 온기도 같이 보내고 싶어.
Love in Bloom เลย
부드럽고 새침한 고양이 처럼
โอ้เหมียว
조금씩 가까이 나 에게 두 눈을 펼쳐봐
อ๋อ
내 손끝처럼 피어나 가슴 한가득 너를 안을래. 사랑아 피어라. 멀리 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 내게
เป็น เอ็ม วี ที่แบบเน้น performance เนาะ
꿈보다도 꿈 같은 걸 마치 운명 같은 우리 사랑아 피어라.
โอ้ มี break dance อย่าอู้
비가 오는 날에도 난 너만 그려. 계절은 항상 바뀌어도 난 변치 않는 매일 가슴 깊이 파고드는 심장 소리 나를 휘감아서 어지럽혀 비다배 비다배. 너는 내 바람을 휘저는 비더배.
ใช่แล้ว
너에게 난 맡길 테니 이 손 놓지 마라. 사랑아 피어라.
อ๋อ Blossom
멀리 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 내게 퍼져라.
อู้
사랑아 피어라. 꿈보다도 꿈 같은 걸 마치 운명 같은 우리 사랑아 피어라.
เดบิวต์วงน้องใหม่นะ ก็หวานหวานเลยหวานมากหวานเยิ้มหวานเยิ้มเลย แต่ เอ็ม วี มันจะเน้น performance ค่อนข้างเยอะเลย เหมือนเป็น dance performance เลย เอ็ม วี เนี้ยนะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆด้วยนะคะ วง ไอรีวัน นะคะ หรือยังไงออกหรืออ่านชื่อวงยังไงก็สามารถบอกกันได้เลยนะคะ มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปกันได้เลยนะคะ ถ้าอ่านออกชื่อผิดนะคะ ก็ไปติดตามชม ผลงานของน้องๆกันได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามช่อง Gam Auii Channel นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย